ช่วงเมาส์ไม่เมม สนับสนุนโดย
โอ้โห
เอาล่ะ
โอ้ต้องบอกว่า
สาว
เป็นวินาทีที่ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เองสดๆร้อนๆเลย มีการตัดสินกันไปใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเราแล้วนะคะ ประกวดกันที่ไหนบ้างก็ไม่รู้
เดี๋ยวปรบมือต้อนรับน้องๆไหว้คุณผู้ชมก่อนไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆนะครับ
เด็กๆไม่ได้ไหว้คุณผู้ชม
อ่าเดี๋ยวไม่ได้สวัสดีคุณผู้ชมเลยนะ
Missteen Thailand สองพันสิบเอ็ด yeah
ให้น้องๆแนะนำตัวเนาะ
ได้ค่ะ
จากฝั่งของอาอึ้มนะคะ
ไม่ใช่อันนั้นไม่เกี่ยว
ไม่ใช่อันนั้นมิสเวียงวีนค่ะ
อันนี้ลำดับต่อมาเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะอนิสุวิทย์ค่ะ รองอันดับสองค่ะ
ค่ะ น้อง
สวัสดีค่ะ ซิดเบนาซิดเพียรลักษ์ค่ะรองอันดับสองค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ มุก มุกดานรินทร์ลักษณ์ Missteen Thailand ค่ะ
ตื่นเต้น
นะ ต่อไปล่ะคะ
สวัสดีค่ะ พิงค์กมลวรรณสุรพยูนรองอันดับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ สกายมาเรียเมสเลอร์ค่ะ รองอันดับสองค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ อ้นสีมาเรียโอเวอร์ ไม่มีตำแหน่ง
น้องมาเรียหน้าเหมือนน้องลูกตาเลย
ใช่น่ารักเนาะ
มีคนทักบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอกอ๋อเพราะเพิ่งได้ตำแหน่งไงแต่วันนี้เราทักเลยนะ ถ้าเกิดเวลามีใครมาทักอยู่อ๋อ พี่ท็อปพี่อ้นพี่ไก่ก็เคยทักแล้วค่ะจากคันปาก
แล้วเมื่อวานประกวดกันที่ไหนอะคะ สถานที่การประกวด
เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เอง
นี่ต้องถามถึง moment นั้นนะ ตอนที่น้องมุกกับน้องพิงค์ยืนสูสีกันอยู่เนี่ยนะคะ ว่าใครจะได้ตำแหน่ง Missteen Thailand ประจำปีนี้เนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ่าถามน้องมุกก่อนอ่ะ
จะได้
เออรู้ตอนนั้นในใจคิดยังไงคะน้องน้องพิงค์อ่ะ
อ๋อพิงไม่คิดอะไรมากค่ะ ถ้าได้ก็ดีใจถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แล้วคิดไหมว่าจะเป็นเรา ฉันแน่ๆมันต้องเป็นฉันแน่
เออมีใครคิดไหมอยากรู้เนาะ
ต้องฉันสิต้องฉันสิอะไรอย่างนี้มีไหมมีไหม
ก็มีบ้างนิดๆแต่ว่าผลมาเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
มีมั่งนิด
ๆมีมั่งนิดๆใจใจใจก็อยู่เออน่าจะเป็นเรา แล้วน้องมุกล่ะคะ
ไม่คิดเลยค่ะ
คิดว่าพิงได้
คิดว่าพิงได้เพราะพิงก็ได้สื่อมวลชนด้วย
อ๋อพิงเขาได้สื่อมวลชนไปแล้ว
ขวัญใจ
มุกก็เลยคิดว่าโอ้ใส่พิงได้สองตำแหน่งแน่เลย
โอ้ก็เป็นเพื่อนกันก็จะมานั่งคิดหรอกว่า ฉันคิดว่าฉันได้ ไม่ใช่หล่อนหรอกอยากฉัน ไม่ใช่
นั่นแกแล้วนั่นแก
รอรอรอ
ไม่ใช่น้องแล้ว
ไม่แล้วต่อสู้กันนะต้องคอยตบเนี่ยตบความคิดทิ้ง แล้ววินาทีที่เขาประกาศว่าเป็นน้องล่ะคะ มุก
ซ่าเลยมาซ่าเลยมา
ซ่าค่ะ อึ้ง
อึ้งเลยเนาะ
แล้วคิดว่าอะไรที่แบบว่าทำให้เราเนี่ยมัดใจกรรมการถูกใจกรรมการนะจ๊ะเออน้องมุกจ๋า
ก็เวลาเดินสะดุดหรือว่าทำอะไรผิดบนเวทีก็ยิ้มเดินเลย
อ๋อหนูมีบ้างเหรอคะมีเดินสะดุดด้วยเหรอลูก
แล้วมีแบบว่านี่ไหมพอสะดุดปุ๊บโอ๊ยแต่แต่ไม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 ่อะไรเงี้ย
นิดๆเบาๆ
อะไรเงี้ยมีแบบตกใจอะไรอย่างงี้นะเออแล้วส่วนน้องน้องพิงค์เองล่ะคะน้องพิงค์คิดว่าอะไรเป็นที่ทำให้หนูได้ชนะใจกรรมอ่าเขาเรียกว่านะขวัญใจ
สื่อมวลชน
ผิวคล้ำค่ะ
ผิวเหรอ
คมเข้มคมเข้มสวยแบบเข้มๆใช่ไหม
ไม่ก็ตอนนี้เขาเทรนด์เขาขาวไม่ใช่เหรอลูกที่เขานิยมทำไม
ไลเยอะมาก
อ๋ออ๋อก็เลยแบบเวลาเวลาช่างภาพถ่ายภาพในขึ้นกล้องอะคนที่มีผิวสีอะ
ใช่หนูหนูหนูอายุกันประมาณเท่าไหร่อะตอนนี้ เท่าไหร่ลูก
อายุสิบห้า
สิบห้า
สิบหก
สิบห้าสิบหกอะไรประมาณนี้เป็นมิส Missteen Thailand
ใช่ยังเด็กๆกันอยู่เลย
ซิดสิซิดสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด แล้วอย่างนี้ซิดขาอายุเท่าไหร่เขาห้ามประกวดแล้วอ่ะ
อ่าสิบสิบแปดยังไม่ถึงสิบเก้า
โอ้ก็ยังได้ยังได้ก็อยู่ช่วงกลาง
แต่ที่น่าสนใจทำไมรู้ไหมฮะ
จ้ะ
เวทีนี้เนี่ยนะฮะมีรองอยู่เอ่อรองอันดับสองอยู่สามคนด้วยกัน
โอ้เหรอ
ตำแหน่งเดียวอะนะ
อ่าใช่ไหมคะ
เออทำไมอะหนูเมาให้ฟังหน่อยสิทำไมล่ะลูกสกาย
ก็เขาคงมาให้โอกาสเด็กอะค่ะ
ไม่เขาบอกว่ามันความสวยมันกินกันไม่ลงนะ
กินไม่ลงแล้วน้องไม้ล่ะคะน้องไม้ทำไมถึงแบบเวทีนี้มีต้องแบบว่าสามคนเลยรองอันดับสอง
ก็อาจจะสวยเท่าๆกัน
สวยเท่าๆกัน
ที่หนึ่งที่สองสวยกว่า
อะไรนะคะ
ที่หนึ่งที่สองอาจจะสวยกว่า
น้องไม้นี่ไงนี่นี่เขาร้องเพลงโพเอาแครอมาฝากไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละคนแล้ว
น้องไม้แล้วตอนไปสมัครประกวด Missteen Thailand นี่เขาบอกไหมว่าใส่เหล็กดัดฟันได้ด้วย
ก็ส่วนใหญ่เขาไม่ได้เขาก็ไม่ได้บอกอะไรแต่เขาชอบถามว่าเออจะถอดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจไม่ถอดคะ
ก็มันยังไม่เสร็จค่ะ
เหรออันนี้ของจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะเขามีใส่เป็นแบบแฟชั่นด้วยนะ
โอ้ใช่แต่นี่ดักเขาดัดจริง
ก็น้องบอกว่าที่หนูไม่ถอดเพราะว่าที่บ้านขโมยเยอะมาก
ว้ายไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กดัดประตูค่ะ
เวลาน้องมาเขายิ้มนะอุ๊ยโลกสดใสมาก
เขาน่ารักนะตาเตอเขา
น่ารัก
เนอะ
แล้วทั้งหมดนี้ยังต้องเก็บตัวกันอยู่ไหมคะ
เก็บค่ะ
เหรอเก็บที่ไหนอะโกดังไหนลูก
ไม่ใช่
ครั้งเดียวหรือครั้งรวม
เก็บที่ไหนคะ
โซฟิเทลค่ะ
อ๋อโซฟิเทล
นี่นี่ของอาม่าเก็บร้อยวันอย่าลืมไปงาน
เขายังอยู่ยังไม่ตายเลยยังอยู่หายใจอยู่ตรงนี้
เอออะไรเนี่ยเรา
หนู หนูเป็นเด็กสาวเนอะก็ต้องมีการเมาส์กันเกิดขึ้น
อ๋อเหรอ
ไหนใครสนิทกับใครยังไงเมาส์แรงๆจิกปากจิกคอแบบออกท่าทางอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่าน้องมุกสนิทกับใครลูก
เออมุกเมาส์หน่อย
สนิทกับ เบอร์ที่ไม่เข้ารอบอะ
อ๋อ
อ๋อเบอร์ที่ไม่เข้ารอบ
นะอ่าไม่เป็นไรแล้ว แล้วน้องพิงค์ล่ะสนิทกับใครคะ
ใคร
สนิทกับแคโรไลน์ค่ะไม่เข้ารอบเหมือนกัน
อ๋อ น้องแครายนะ แคราย
แคโรไลน์สกายแล้วลูกสกายสนิทกับใคร
ของหนูจะสนิทกับเพื่อนกลุ่มห้าค่ะ คือเขาจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
อ๋อ
จ้ะ
ซึ่งเพื่อนกลุ่มห้ามีนั่งอยู่ในนี้ไหม
ไม่
ไม่มี
ในนี้
หนูอยู่กลุ่มอะไรอ่ะหนูอยู่
กลุ่มห้า
กลุ่มห้า
อ๋ออ๋อก็เลยสนิทกลุ่มหนึ่งกี่คนนะคะ
สิบคนค่ะ
ห้าสิบคนนะนี่เขาหนึ่งในห้าหนึ่งในสิบอันนี้เนาะ
อ๋อเขาจัดเป็นกลุ่ม
ห้าคนเนี้ย
น้องน้องสกายบอกว่ากลุ่มห้าเนี่ยเป็นตัวสูง คือหนึ่งถึงสี่เป็นสเมิร์ฟนะนั่นแหละน่ารักจิ๋ว
ใช้คานเอาเหรอโว้ยเขาไม่ได้แบ่งขนาดความสูงขนาดนั้น แล้วน้องชิ
นะจ๊ะซิดซิด
ซิด
น้องซิด
สนิทกับกลุ่มเสมอป่ะคะ
กลุ่มเสมอตัวจิ๋วน่ารักเลขอะไรลูกกลุ่ม
หนูอยู่หนูเบอร์เจ็ดอะค่ะ
อ๋อเบอร์เจ็ดอยู่กับกลุ่มเสมอ
เขาก็จะสนิทกับแบบกลุ่มใกล้ๆกันนะไมล์ละคะ
ก็สนิทกับเพื่อนเบอร์หลังๆค่ะ คือแบบเคย
เพื่อนที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ พูดถึงในการประกวดสิคะคุณอาม่า
ค่ะอ๋อสนิทกับเพื่อนเบอร์หลังๆที่ต่อแถวเรามา
ค่ะคือ ไม่คือเคยประกวดด้วยกันมาค่ะ
อืม
นี่แปลว่านี่เขาเพิ่งจะได้ตำแหน่งกันมาเมื่อคืนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำความคุ้นเคยกันมากขึ้นเนอะออกงานแรกเลยนะคันปากเราได้รายการแรกเลยนะฮะ
ใช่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  นี่ยังไม่ได้นอนเลยนะควงมาเลยไง
ยัง
นี่ชุดเมื่อคืนยังไงอย่างนั้นเลยนะ
ไม่ใช่มีมีมาเปลี่ยนมีมาเปลี่ยนอันนี้อันนี้เวอร์เกินละอันนี้รู้ละแหมสมควรชื่อเรานะ
อ๋อมี มีแบบเปลี่ยน ชื่ออะไรคะ
มาเรียโอเวอร์ของเธอ
ก็อยากรู้เนอะ
ครับ
แบบ Missteen Thailand อย่างเงี้ยเด็กๆอ่ะซนไหมแล้วพี่เลี้ยงก็จะดุหรือเปล่าอ่ะเมาส์บรรยากาศให้ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้ หนูเมาให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ
พี่เลี้ยงซ้อมไหม
ซ้อม
ซ้อมไม่ใช่ว่านักมวยไหม
อ๋อเหรอ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงดุค่ะ
ดุมาก
ดุเหรอ ดุยังไงฮะ
ยังไงน้องใหม่เมาสิดูยังไงขนาด
ไม่ก็พี่พี่เบนดุมาก
พี่เบนยังไงพี่เบนทำ
ก็เหมือนกับ
พี่เบนซ์ยกมือเลยพี่เบนซ์
ไม่
ไหนพี่
อยู่ไหน
มาค่ะที่ไม่มา
เบน เดี๋ยวตีเลยพี่เบนพี่เบน ดูขนาดไหนอะคะน้องใหม่
ก็เหมือนแบบเราก็เด็กๆก็ชอบก็มีเมาส์กันคุยกันบ้างแล้วพี่เขาจะแบบดุคือแบบเราแบบไม่เป็นเราแบบทำแบบไม่เป็นการงานเขาก็จะดุว่าเราไม่ฟังนู่นนี่
อ๋อ
เด็กมารวมตัวกันเยอะๆเนาะก็คุยกันอะไรเงี้ยทีนี้ถ้าแต่ละคนเนี่ยได้มาเล่นละครมีใครอยากจะเล่นละครบ้างไหมลูกมีไหมคะมีไหมมีทุกคนเลยนะ
นี่ทุกคนนั่นแหละอยากเล่นแนวไหนยังไงมะ
อ่าอ่าน้องมุกน้องมุกอยากเล่นแนวไหน
อืม
แนว ตลกตลกน่ารักน่ารัก
อ่าชอบเล่นตลกตลก
อ๋อเป็นแบบกุ๊กกิ๊ก
เปิ๊บปั๊บ
อืมนะครับ
แบบอ้าวไม่แล้วลูกไม่
เขาเป็นแบบตัวลายอะ
ตัวร้ายเหรอ
อ่า
หน้าตาอ่อนโยน
ครับแม้จริงๆเนี่ยนะอยากคุยกันเยอะๆแต่ว่าเวลามีจำกัดจริงๆนะครับก็ต้องคอยให้กำลังใจน้องๆก็แล้วกันนะครับแล้วก็คอยติดตามว่าน้องๆของเราเนี่ยนะฮะ
เอาหมดแล้ว
Missteen Thailand ทั้งห้าคนเนี่ยนะฮะจะก้าวมาเป็นดวงดาวประประดับวงการบันเทิงของเราหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทั้งห้าคนนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังใจนะคะวันนี้กันปากลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ